เป็นยังไงคะทำ BB Glow ครั้งแรกรู้สึกยังไงคะ
ชอบชอบค่ะ หน้าใสมากตอนเนี้ยรู้เลย
ใช่
อ่ะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บจ้ะ
ไม่เจ็บเนาะ ให้ดูหน้าชัดๆนะคะ ใกล้ๆ เนียนมาก
เป็นไงคะ
จ้า
ทำครั้งแรก BB Glow
ไม่เจ็บเลยค่ะ
ความรู้สึก หน้าสวยเลย หน้าขาว
หน้าขาวโป๊ะ
เดี๋ยวมาดูหลังทำกันนะคะ ว่าเป็นยังไง ให้ดูใกล้ๆ
เนียนปึก
เนียนเนียน อันนี้เป็น
หน้าสดก็รอดอะไรอย่างงี้ป่ะ
<laughs> พอหลังจากมาร์กเสร็จนี่จะ ลบมาร์กลบอะไรออกจะสวยมากเลย
หน้าดีมาก
เป็นยังไงคะทำ BB Glow ครั้งแรกรู้สึกยังไงคะ
ชอบชอบค่ะ หน้าใสมากตอนเนี้ย รู้เลย
ใช่
อ่ะ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บจ้ะ
ไม่เจ็บเนาะ ให้ดูหน้าชัดๆนะคะ ใกล้ๆ เนียนมาก อันนี้เป็นการทำครั้งแรกนะคะ ถ้าทำ3ครั้งมันจะเห็นผลมากกว่านี้เนาะ
เดี๋ยวมาดูกันเพราะปิมก็จะมาทำ3 ครั้งนั่นแหละ เดี๋ยวเราดูกันว่าเป็นไง ตอนนี้เป็นทำงานหน้าสดได้สดที่แท้ทรูอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ สุดที่แท้ทรูสวยงามค่ะ
อืม
ดูชัดๆนะ ใกล้ๆ ใกล้อย่างนี้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ บ๊ายบาย